คอร์สไหนอีกแล้วไอ้พวก
ค่ะ
positive negative
ค่ะ
thinking
ค่ะ
แค่นะ
ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำเอาไว้ แล้วไปถ่ายทอดบุคคลอื่นทีนึง
ค่ะ ค่ะ
คิดบวกอยู่แค่นี้นะ
ค่ะ
คำนี้มาจากลุงหงอกลุงหงอกคือใคร
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้แหละแต่เขาทำให้ฉัน
ค่ะ ค่ะ
เสียงแหบแห้งดีขึ้นมาเป็นลำดับไปแล้ว
ค่ะ
เอาตัวเป็นตัวตอบ
ค่ะ
เอาผลสัมฤทธิ์
ค่ะ
เป็นตัว confirm
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ลุงหงอกพูดจาเป็นเช่น
ค่ะ
นี้นี้ นี่คือตัวที่จะขยายผลต่อไป
ค่ะ
นะครับไม่ต้องบอกยกย่องลุงหงอกแต่เอาตัวโอเคเข้าใจหมดผมเข้าใจหมดเข้าใจ
แล้ว ตรงนี้ตึง ตึงมากค่ะ
ที่พูดมาผมรอบเดียวผมบันทึกหมดเลยนะครับเพราะว่าร่างกายเป็นธรรมชาติมันจะรู้หมดเอาละต่อไปก็
ค่ะ
follow me หายใจว่า ก็ไปด้วยกันสุดไปด้วยกันด้วยความรู้สึกที่มันเป็นหนึ่งเดียวกันนะ
ค่ะ
มันถึงจะประสบความสำเร็จทางด้านนี้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกายอย่างเดียว มันเรื่องของความเข้าใจอันลึกซึ้งด้วยนะครับ มีข้อตกลงว่าเจ็บขอให้บอกห้ามบอกว่าทนได้ทนไหวไม่เอาเพราะว่ามันจะเป็นการฝืนธรรมชาติ
ค่ะ
เราไม่ต้องการให้มันฝืนธรรมชาติ นะ เราไปแบบ smooth เหมือนลมแผ่วเบาโอ้โหมันเย็นจะเยือกนะโยมแบบ สังเกตจุดที่มันติดขัดมันจะคลายนะ ยิ่งทำตัวเป็นปลิงได้ยิ่งง่ายยิ่งดีครับพลังงานนี่ประหลาดประหลาด โทษครับโทษครับไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
ไหวไหม
ไหว
แค่นี้พอแล้วจ้า
ค่ะ
สังเกตนะผม double ให้เพื่อต้องการให้แชร์ด้วยช่างกันเดียวกัน ก็ compare นั่นนะครับนะแชร์ช่างหรือเปรียบเทียบกันเดียวกันนะครับ อ่อนตามผมธรรมดา ก็แก้กูที่ นี่ ไม่มาแล้วมา แค่นี้มาตั้งพวงเลยมันไม่ใช่แค่ซ้ายนะขวาด้วยไหมหรือว่าขวา
ค่ะขวาเป็นมากกว่า
มันไปทั้งหมดเลยแหละมันจะ balance จับ
ขวา
balance ให้ทั้งหมด
ค่ะ ฟังขวามากค่ะ
มันจะแชร์กันเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยนี่คำว่าแชร์
ค่ะ
เห็นไหมรู้สึกไหมครับเนี่ย
ค่ะ
คำว่าแชร์ balance จำนิดนึงนะฮะตัวนี้ ทางด้านใจเขาเรียกว่าอุเบกขาทางด้าน feeling คือร่างกายเราเนี่ยเป็นตัวชั่งวัด โทษครับโทษครับ ไปแล้วทีเนี้ย นี่ตัวหลัก โทษครับ นี่มาถึงคอทีเนี้ย ผมต้องล็อกผมไว้เลยมาสังเกตไหมครับนี่ล็อกเลยเดี๋ยว มันเป็น เทคของผมเองเทคนิคของผมเองนะมันไม่เหมือนกันทุกขณะ ผมจะมีแต่ละท่าผมเองนะครับ โทษครับ ไปแล้วไหล อีกทีครับ ต่อไปหาคอ โทษครับ โทษครับปึ๊บ โทษครับไหวไหมครับ
ใครอะ
แค่นี้พอครับ เห็นไหม จะเห็นว่าจะไม่ได้ฝืนธรรมชาติไหวไหมครับ
ค่ะ
แค่นี้พอนะ ต่อไปกล่องเสียง โทษครับ นี่กล่องเสียงมันเกี่ยวกับหลอดลมนะครับ หายใจปกติปกติได้นะแต่ฟีลลิ่งหรือว่าความรู้สึกจุดนี้มันจะต่างจากที่เดิมๆดูสิความเนียนในมือผมเนี่ย ผมเจตนาไว้เล็บก็เพราะตรงนี้นะครับ ให้เข้าใจ เพื่อต้องการให้มันเกิดฟีลลิ่งที่ดีแทน ผมไม่ต้องไปหยิบสิ่งของอื่นใดเข้ามาทดแทนนะครับ เพราะทุกอย่างเป็นฟีลลิ่งหมดโทษครับ ลองกลืนน้ำลายเล่นๆดูสิกลืนสะดวกดีไหม สังเกตน้ำลายจะเยอะ เห็นไหม อย่าเกร็งคอนะ อ่อนไว้ พอยิ่งอ่อนเท่าไรยิ่งรู้สึกง่าย นะ ตามจังหวะผมเอาไว้นี่ฮะ สังเกตน้ำลายจะเยอะ นี่ โทษครับ ปึ๊บปึ๊บ แปรตึ๊ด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  ปึ๊บ ไปแล้วจ้า แล้วก็รู้ว่าร่างกายแอมแรงสิครับ <coughs>
ค่ะ
รู้สึกอะไรเกิดขึ้นไหม
ค่ะ มันโล่งขึ้น
จับความรู้สึกอย่างเดียว แล้วนอนหลับคืนนี้ตื่นมาเสียงจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จำครับไม่ใช่เอาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้ได้ก็ดี
ค่ะ
แต่ผลมันก็คือหลังจากการหลับคืนนี้
ค่ะ
นั่นแหละครับจะเป็นผลของมันนะครับพลังนี้ก็เป็นอย่างนั้น วันรุ่งขึ้นจะรู้เนี่ยโทษครับเดี๋ยวนี้ก็รู้แค่ ความแตกต่าง เท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะครับโทษครับทีนึง นะ นี่คือความละเมียด เพราะนี่มันเป็น feeling มันไม่ใช่ยา feeling คือธรรมชาติจำนิดนึงครับนี่คือสติ ความรู้สึกคือสติ ต้องสอนธรรมะกันใหม่ผมว่านะในส่วนตัวผม ของเก่าไม่ไหวแล้วภาษาจำมาเนี่ย ต้องปรับแก้กันใหม่มันถึงจะ เหมือนกับ ปรับเปลี่ยนภาษาปรับเปลี่ยนความรู้สึกแต่ทั้งหมดก็ เอาผลสัมฤทธิ์เป็นตัวตั้งเอาสุขภาพเป็นตัวรองรับ สุขภาพผลสัมฤทธิ์ด้านสุขภาพเป็นตัวรองรับว่าสิ่งนี้มันมีจริงเนี่ย มันต้องอย่างนั้นมันถึงจะ ประสบความสำเร็จของพุทธศาสนิกชนทั้งโลกนะครับ ไปทั้งโลกเลยนะ ก็ครับปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้กลับมาส่วนอื่น ไอ้แขนที่มัน ก็แก๊กกันนะ ตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกัน เพราะมันเส้นเนี่ยมันถึงกันหมด เส้นใหญ่เส้นเล็กมันโยงมันหมดแหละ เล็กมันก็โยงตามภาษาเล็กใหญ่มันก็โชว์กันเหมือนกับ ทีมบริหารกับทีมทำงานเนี่ย <laughs> เหมือนกัน โครงสร้างมนุษย์ถ้าหากว่าจัด ใส่การบริหารจัดการมาด้วยกันเหมือนกัน ใครเราจะ ผมนี่ถนัดเขียนหนังสือพวกนี้ อยากจะอ่านหนังสือเรื่องมนุษย์ก็ต้องลุงหงอกเขียน ท่านพูดเขียนเนี่ยก็อีกรูปแบบของท่าน ลุงหงอกเขียนรูปแบบของฆราวาสใช่ไหมมันจะถึงพริกถึงขิงกว่ากัน ฆราวาสเขียน ใช่ไหม อัน นักบวชเขียนกับฆราวาสเขียนมันคนละความรู้สึกนะลูก
ค่ะ
มันจะมีกั๊ก พระสงฆ์ท่านก็ต้องกั๊กเอาไว้ มันเต็มไม่ได้ครับ คล้ายๆเป็นข้อจำกัดพระสงฆ์แสดงธรรมจะเป็นข้อจำกัด ฆราวาสแสดงธรรมมันธรรมชาติมากกว่า ต้องเข้าใจในส่วนนี้ให้ได้มันจะง่ายขึ้นเยอะ เพราะบางทีเราไปติด ของเก่า ติดระบบ มันก็เลย คิดนอกกรอบไม่ได้ ติดกรอบ ติดกรอบติดระบบ feeling โทษครับ นี่ ปึ๊ก ปึ๊กความรู้สึกนั้นเนี่ย น่า ถามว่าเป็นไง
คุณลุงเบาขึ้นแต่ว่าตรงนี้มันยังตึงตรงนี้อะ
ตึงๆเนาะเอาละเป็นหน้าที่ผม
ค่ะตรงนี้ เพราะว่าหนูหลับอย่างเงี้ย
ตรงหน้าที่ผมปล่อยผมฟังแป๊บเดียวผมจะรู้ว่าผมต้องช่วยตัวเองก่อน
มัน
เพราะผมจะรู้โครงสร้างของร่างกายครับ โอเคโปรดสังเกต นั่งให้ตรง คำอ่อนคอยครับอ่อนคอย สังเกตผมนิดหนึ่งสังเกตเวลาผมนำอะไร นี่เห็นไหมมันมาแล้วเนี่ย นั่น โทษครับ หอบไหมเอ่ย3 2ไหวไหมนะไหวเนาะ
ไหวค่ะ
ลองข้างนี้บ้างสลับกัน balance จับ balance โทษครับ ไหวนะ
ไหวค่ะ
ค่อยโยกเข้าหาที่ โทษครับ ปั๊บ ก๊อก ถึงไม่ก๊อกก็ หลุดไหมครับ
หมดนะคะ
จุดนั้น
ลุงหนูน้ำตาไหลเคืองตา
หลุดนะหลุดนะ
ค่ะเคืองตา
หลุดนะ อย่าเพิ่งไป
ค่ะ
แล้วค่อยแช่ก่อนพิจารณาให้รอบหลุดนะ ให้เวลากับคำว่าหลุดสักนิดนึง
มันยังนิดหนึ่งอะค่ะ
เหลือนิดนึงก็ยังดีแต่มันไปเยอะ ผมเหลือแค่นิด จากร้อยเหลือวิธีคิดจากร้อยมันเต็ม เหลือนิด 5% 10% 20ให้รู้ว่าเหลือหรือว่าไป
มีนิดหนึ่ง
มานิดนึงก็รอคืนนี้หลับ
ค่ะ
คืนนี้เช้าก็จะ เห็นไหม PE พลังงานมันจะไปทำงานตอนที่เราหลับสนิท
ค่ะ ค่ะ
จำเลยฮะต้องจำเลย
ค่ะ
มันจะไปบูรณาการตอนที่เราขาดสติแปลว่าเราหลับนะครับ
ค่ะ
รู้ไหมตอนที่เราหลับอย่าไปชอบมันของไม่ดี
น้ำตาชอบไหล ค่ะ
ของไม่ดีเราไม่ชอบ
ค่ะ
คิดกลับให้ได้เปลี่ยนความรู้สึกให้ได้ของไม่ดีรู้ๆแล้วอย่าไปชอบมันโอไหมครับ
โอเค
เห็นไหมแค่ภาษาเห็นไหมครับ น้ำตาไหลบ่อยจังเลยรำคาญเห็นไหมครับ
ค่ะ
ต้องพูดอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ชอบไหล <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
แค่กลับ คำพูด กลับภาษา ก็ครับดูมันเบาไหมจะเนี่ยสังเกตดูเจ็บกับเบาถามว่าเจ็บไหมครับ
ไม่เท่าเดิม
ไม่เจ็บมันก็ต้องเบาแหละครับ ถ้าไม่เจ็บก็ต้องเบา โทษครับ ปึ๊บ ครับ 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 นะ สองฝ่ามือเขามีของเขาโดยเฉพาะ มันเป็นศาสตร์ มันเกินศิลปะ เรียกว่าศาสตร์บวกศิลป์ก็ว่าได้
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นะ นี่คือศาสตร์ด้านจิตหรือจิตศาสตร์ ต้องให้เขา
ค่ะเบาขึ้นนะ
ต้องจำภาษาให้ได้ก่อน
ค่ะ
ศาสตร์ด้านจิตหรือจิตศาสตร์ คนพัฒนาได้ บริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะมาใช้ได้อย่างเกิดประสิทธิผลต้องจำคำนี้ ถ้าไม่ถึง บริสุทธิ์ ก็ใช้ไม่เกิดประสิทธิผลงั้นแหละ
ค่ะ
ผมเรียกว่าตลาดสดตลาดแห้ง เห็นไหมภาษาผมอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ฟังกันมาเยอะแล้วตลาดสดเนี่ย นาทีมันถึงเวลาของมัน เวลาคืออะไร กึ่งพุทธกาล น่ เขาแหลบมาตั้ง100 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
2,500นะ อันนี้มัน 2,600แหลบมาตั้ง
61 ค่ะ
100 ปีแล้ว
ค่ะ
เนี่ยฮะมันซึม จุดนี้ยิ่งชัดขึ้นนะต่อไปยิ่งจะมีมากขึ้น
ค่ะ
คนที่เข้าถึงพระธรรม นะใครอยากเข้าถึงไว ก็ต้องหา center ให้เจอ คนที่จะเจอ center คนนั้นต้องมีฐานบุญมากพอซึ่ง ทำจากไหนมาก็ไม่รู้คำว่าฐานบุญสะสมมา
ค่ะ ค่ะ
จะผ่านมิติไหนตั้งแต่เอาข้าวให้หมาข้างทางกิน
ค่ะ
ทำนั่นฐานบุญ ฐานบุญนั้นมันมาเต็มหรือไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงจะมาเจอสิ่งเหล่านี้ได้
ค่ะ
ให้รู้สึกว่าขึ้นบันไดมา เฮ้ยมันอยู่ใน ระนาบเดียวกันมันจึงได้เป๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สุดของจริงแท้ต้อง รักษาตัวเองได้จำเป็นหลัก
ค่ะ
เรียกว่าจิตรักษากาย
ค่ะ
ถ้าไม่ถึงขั้นจิตก็ไม่สามารถใช้จิตรักษากาย กายก็สูญเสียไปเยอะมากมีทั้งนักปฏิบัติธรรมแบบฆราวาส
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ได้ยินท่านอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
ศาสดาใช่ไหมนั่นแหละฮะ60
ค่ะ
กว่าท่านก็ไปแล้ว 70เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีวาระหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เข้าใจตรงกันแล้วนะ
ค่ะ
โอเคจบเนาะ
ยังอะ
ยังท้อง
มดลูกออก แล้วก็ขาหนูเคยพลิก
ฮะ โอเคนะคอยดูท้อง
มดลูกมันก็ยังออกมา
เอาคอยดูท้องโอเคนะสังเกตนะ
ค่ะ
เอาละผมก็ได้แค่
ต้องนอนไหมคะ
ไม่ต้องนะ ผมก็ได้แค่ ได้ยินได้ฟังโอเคนะครับ
ค่ะหนูขาหนูเคยพลิกต้องติด
ปล่อย ช่วยได้แค่นี้เองมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มากแล้วไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วโอเคไหมครับนี่นะนี่คือความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ดูซิว่า มันจะช่วยได้ไหมที่ว่านั้น ถ้าช่วยได้ มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์ร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ต้องคิดรูปแบบนั้น ก็ดูว่าการที่ช่วยอย่างนี้มันโอไหมมันสบายไหม มันเข้ารู้สึก ของ แป๊บเหมือนไฟช็อตนะครับ
ต้องขึ้นอีกนิดนึง
มันขึ้นนิดนึงเอาละปล่อย
อยู่ตรงนี้ค่ะ หาตรงนี้เลย เหมือนไส้มันห้อยหรือมันผิดปกติ
พอให้พูดไม่พูดไม่บ่นแล้วพูดอีกถือว่าบ่น
ค่ะ
ถูกนะ
ตรง
หยุดตรงที่คำว่าถูก สังเกตมันจะปี๊ดเหมือนไฟช็อต ตอบไหวไหมครับ
ค่ะ
น่าเนี่ย โล่งไหมทีนี้
ค่ะ
เมื่อสุดแล้วโล่งไหมเพิ่งไปไหน
ก็ยังจุกตรงนี้ค่ะ
ไม่โล่งนะ
ค่ะ
มันไปที่อื่นนะ
อยู่ตรงนี้ค่ะอ
มันเลื่อนไปที่อื่นใช่ไหมครับ
ยู่ใต้ซี่โครงอะค่ะ
มันเลื่อนไปที่อื่นใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลื่อน
หรือที่เดิมแปลว่าเมื่อกี้นี้ไม่ถูกจุด
ค่ะตรงนี้ ค่ะตรงใต้ซี่โครง
แปลว่าเมื่อกี้นี้ไม่ถูกจุด
ก็โดนแต่มัน
โอเคอ้าวต้องอย่างนั้นนะฮะต้องให้มันชัด ถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่าลืมหายใจนะครับ
ค่ะ
โทษแป๊ก เอาละโอไหม
โอ โอเค
รีแลกซ์ทีนี้ฮะมันสบายเนื้อสบายตัว
ค่ะ ค่ะ
ว่าแล้วก็ลองเตรียมที่จะ รับจ้างอะไรอยู่
ค่ะ
อายุปูนนี้ไปรับจ้างอะไรอยู่
<chuckles> ก็รับจ้างทำนู่นทำนี่พูดเล่น <chuckles>
หืม หืม
ก็ช่วยงานวัดอะค่ะ หนูช่วยงานอยู่วัดอะหนูชวนคนทำบุญ
ช่วยงาน
หน้าที่หนู
เหรอ
ค่ะ ก็คือหนูเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ที่วัด ทำงานอยู่ที่วัดชวนคนทำบุญเวลาเจ้าภาพไปหนูก็ต้อนรับดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่วัด
ค่ะที่วัดพระธรรมกายอะค่ะ ก็เวลาเจ้าภาพมาก็ต้อง พาเขากินข้าวพาเขานั่ง
ทุกวันนี้ยังทำอยู่
ทำอยู่อะค่ะ
เป็นหน้าที่แล้วเนาะ
เป็นหน้าที่เราชอบมากมีความสุขมากเรารักษาทรัพย์ให้เขาชวนเขาทำบุญไม่ใช่ใส่กระเป๋าเรา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจนะ
ค่ะค่ะ ค่ะมีความสุขมากมีความรู้สึกอยากเป็นชีวิตอย่างนี้ไปนานๆค่ะ
อืม อืม โอเคเข้าใจครับเข้าใจ
ค่ะก็แต่ก่อน จะไม่กล้าชวนคนทำบุญเพราะมีความรู้สึกเกรงใจแต่ตอนนี้ไม่เกรงใจบอกว่าฉันมีหน้าที่บอกคุณหน้าที่ตัดสินใจ
อืม อืม
ก็บางทีเขาก็โมโหทำไมต้อง10,000ก็บอกว่าพี่ทำเท่าไรก็ได้แต่หนูก็บอก
อืม
พี่อยากทำพี่ก็ทำพี่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็คือซึ่งแต่ก่อนเวลาเราบอกเขาเราก็ไม่ยอมทำจะเสียใจมีความรู้สึกทำไมฉันรักษาทรัพย์ให้เธอเธอทำไมไม่พอใจแต่เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นบุญของเขาเขาจะทำถ้าไม่ใช่บุญค่ะ
อืม อืม โอเคจบแล้ว ผู้ดีมันก็อยู่ที่เดิม
ค่ะ ค่ะหน้าที่ของหนูหน้าที่หนูคือ
ผมจะเข้าใจนะ ผมจะเข้าใจ step แล้วนะโอเคนะครับทีนี้กลับมาถึงสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ค่ะ
แค่นี้ทำบุญ
ค่ะ
บุญกับบาป
ค่ะ
บุญกับกรรมมันคำตรงข้ามกันนะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามมีว่า ความเจ็บปวดของเราเนี่ยถามว่าเป็นบุญหรือเป็นกรรม
เป็นกรรมที่กระทำไว้
พอแปลว่าทำบุญในบุญที่ผ่านมา
ค่ะ
มันลบล้างกรรมไม่ได้เนาะ
ค่ะ
กรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญนะเพราะฉะนั้นเรื่องกรรมกับบุญ
ค่ะ ค่ะ
ทางนั้นชวนคนทำบุญนะฮะแต่ผมชวนคนทำกรรม
ค่ะ ค่ะกรรมดีกรรมดีใช่ไหม
ต่างกันไหม ไม่รู้ หายเจ็บให้ปวด
ค่ะ
เป็นกรรมใช่ไหมฮะ ผมชวนคนทำกรรม คิดให้ได้ครับ
ค่ะ
คนขาดปัญญาจะคิดไม่ได้รับรองได้เลย
ค่ะ
แปลว่า ทำบุญ
ค่ะ
ได้อะไรไม่รู้
ค่ะ
แต่คนที่ชวนทำกรรม
ค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เอาไปคิด2 วัน 3 คืน
ค่ะ
เพราะภาษานี่เป็นภาษาที่ถ้าขาดปัญญาจะไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องชัดเจน โอเคนะเอาล่ะยินดีด้วยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ที่พาผู้คนไปทำบุญทำ เอาล่ะ ตกลงเสียงดีขึ้นนะ
ดีขึ้นนะคะ
ใช้ได้นะ
ค่ะ
ประเมินผลเลยครับกี่เปอร์เซ็นต์
สัก70อะค่ะ
ประเมินทันทีฮะ
ค่ะ
ทันทีฮะอย่ารอ
70อะค่ะ
70โอเค5พอผมทำ อยากสบายตัวทั้งหมด
ค่ะ
ภาษาผม
ค่ะ
ตัดขั้วเลย
ค่ะ
ทั้งหมด
ค่ะ
รวมเป็นหลงโจ้ง
ค่ะ
ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าอะไรก็ช่างหัวมัน
ค่ะ
แต่ต้องการสบายตัวทั้งหมด
ค่ะ
ต่อไปก็จะรู้ว่า บุญมีจริง
ค่ะ
ทำเองหรือพาใครทำ ทางนี้ก็ เชื่อมั่นว่าบุญมีจริง
ค่ะ
ต่อไปนี้ใช้คำว่าทำบุญให้ถูกที่และให้ถูกคนจะได้บุญอีกเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคนะไปคิดต่อ
ค่ะ
นะฮะ เอาล่ะ
งั้นรบกวนถามคุณลุงว่าถ้าเป็นอย่างงี้มีสิทธิ์หายไหม
ให้ตรงก็คงจะลำบาก
ค่ะถ้าหนูบีบไปเรื่อยๆมันจะลดลงไหม
ไม่รู้แล้วครับก็
ค่ะ
ใช้คำว่า ได้แต่เท่านั้นดีกว่า
ค่ะ
มันจะสบายตัวมากกว่าโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมาถึงจุดที่มันเป๋ไปหมดแล้ว
ปูดปูดแล้ว
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
ได้แต่แล้วเท่านั้นเอาแค่สบายนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ทำงาน
ค่ะ
เราต้องคิดอย่างนี้ให้ได้
ค่ะ
ขอนิ้วกลับมาทำงาน
ค่ะ
ดูสิบุญลูกงอก กับบุญที่ใดๆมันต่างกันไหมเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะ หวังว่าที่นี่ ทำบุญ
ค่ะหนูก็ร่วมบุญกับลุงทุกครั้งนะคะ
<laughs> ใช่เข้าใจเข้าใจ
หนูใส่ซองร่วมบุญหนูเนี่ย
เข้าใจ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 โอเคเข้าใจ
หนูทำทุกครั้งเลยอะค่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วทุกคนที่มาหนูก็จะบอกว่าต้องร่วมบุญ
เข้าใจเข้าใจนี่มันเป็นภาระอีกอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ภาระหน้าที่
ค่ะ
ไม่ใช่ภารกิจ
ค่ะ
หน้าที่มันจะเหนือกว่าภารกิจนะ
ค่ะ ค่ะหนูจะบอกทุกคนน่ะบอกว่าไม่ใช่ลุงไม่เรียกแล้วทำเดินเฉยๆออกไปไม่ได้
<laughs> นั่นแหละตรงนั้นคือสิ่งที่มันเกื้อกันมาทุกคนในโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานศาสนาใด
ค่ะ
นั่นพูดถึงเอาศาสนามารองรับก็เหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่วิธีการมันต่างกัน
ค่ะ
แต่ที่พอเวลาได้รับผลมันก็ต่างกันอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ผลมัน
ค่ะ
ก็ขอให้คิดเป็นในแนวของระบบก็ได้
ค่ะ
หรือคิดในเชิงของสเต็ปของบุญก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
นะยิ่งถ้าผมบรรยายแล้วก็ มันจะบอกให้รู้เลยนะ
ค่ะ
ผมใช้คำว่า ทำทาน พันครั้งได้หนึ่งบุญ
ค่ะ
ทำบุญพันครั้งได้หนึ่ง บารมี
ค่ะ
ต่อเติมเสริมบารมีพันครั้งได้หนึ่งฌานสมาธิ
ค่ะ
เข้าฌานพันครั้ง ก็จะได้เรื่องของ อภิญญา
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ผมอธิบายภาษาให้เป็นขั้นบันไดให้รู้ว่าการไต่ตามพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีตัวเลขขั้นบันไดให้ได้พิจารณาให้
ค่ะ
จริงๆมันเอาตัวเลขมาใส่ไม่ได้หรอกที่ว่านี่
ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าไม่พูดจาผ่านตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่รู้ระดับกัน
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
โอเครับทราบตามนี้
ต้องทำ